ฮัลโหลฮัลโหลนะคะลูกค้าเมื่อหวัดดีการยามเช้าๆนะคะวันนี้นะคะ วันนี้ค่อนข้างจะ เอ่อ จะตื่นตัวมาทำงานเช้ามากนะคะวันนี้นะคะลูกค้า เช้ามากเลยก็คือสองโมงกว่าสามโมงแล้วนะคะลูกค้า อ่ะเรามาจัดโปรนำเสนอพื้นสักทองเก่านะคะลูกค้า ชุดนี้คือโคตรสวยมากๆเลยนะคะลูกค้า ไม้ร้อยทุกแผ่นเลยนะคะชุดนี้นะคะคือหน้าสิบห้า นะคะหน้าสิบแปดหน้าสิบเจ็ดหน้าสิบเก้าหน้ายี่สิบนะคะลูกค้า ทั้งหมดอ่านะคะลูกค้าชุดนี้ ชุดนี้จะมีอยู่ หกแผ่นนะคะลูกค้านะหกแผ่นแบบสวยๆอย่างนี้นะคะ ออกทองเหลืองอลามอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า ชุดนี้มานิชาจะมาจัดโปรกันเลยนะคะชุดนี้นะคะ มีอยู่หกแผ่นนะคะลูกค้าอ่า ก็ ไม่ถึงยกนะคะลูกค้าก็คือเกือบเกือบยกนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เกือบเกือบยกนะคะ มานำเสนอจัดโปรกันเลยนะคะลูกค้า จัดไปเลยสามหมื่นนะคะลูกค้าสามหมื่น โอ้โห สำหรับไม้หน้าใหญ่ๆอย่างนี้สามหมื่นนี่ ราคาคือโคตรถูกมากนะลูกค้าเอาเลยนะคะ หน้ายี่สิบนะคะลูกค้า หนาอยู่ที่สองนิ้วนะคะลูกค้านะนะเรามาดูนะคะ เออ อ่า หนาอยู่ที่ สี่เซนครึ่งนะคะลูกค้านะ สี่เซนครึ่ง นอกนั้นก็จะอยู่ที่สามเซนนะคะลูกค้า นะคะสามเซน แล้วก็สี่เซนนะคะลูกค้าสามเซนครึ่งสี่เซนอย่างเงี้ยนะคะนี่อันนี้จะสี่เซนนะคะ นี่นะคะอันนี้จะสี่เซนหมดนะคะลูกค้า มีสี่เซนนะคะ สี่เซนครึ่งสี่เซนแล้วก็สามเซนครึ่งนะคะสำหรับความ ความหนาของชุดนี้นะคะมีทั้งหมดหกแผ่นนะคะลูกค้านะ ไม้ร้อยทุกแผ่นนะคะลูกค้าไม้ร้อยทุกแผ่นเลยบอกเลยชุดนี้ไม้ร้อยทุกแผ่น เรามาจัดโปรกันอยู่ที่ สามหมื่นนะคะลูกค้าสามหมื่นราคานี้คือไม่รวมส่งนะคะลูกค้า ราคาไม้ของนิชาทุกทุกทุกชุดนะคะไม่รวมส่งนะคะเพราะว่าเราขายส่งอยู่แล้วนะคะลูกค้า เราขายในราคาโรงงานราคาส่งอยู่แล้วนะคะ มาจัดกันได้เลยนะคะลูกค้า ชุดนี้นะคะ สามหมื่นคือเป็นราคาที่ค่อนข้างดีลูกค้าเอาไปต่อได้สบายนะคะไปทำฟอร์ได้นะคะหรือไม่ก็ไปทำพื้นบ้านนะคะโคตรจะสวยนะคะหน้าใหญ่หายากนะคะลูกค้า สามหมื่นนี่ราคานี่คือ อ่านิชาขอเท่านี้เลยนะคะลูกค้า อ่าเราจะไม่มีการลดอะไรใดๆแล้วนะคะราคานี้นะคะลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดได้ไปถือว่าโชคดีมากนะคะสำหรับ ไม้ชุดนี้นะคะ เพราะว่าสวยแล้วก็เป็นไม้ร้อยเลยนะคะหน้าเขาใหญ่มากนะคะ หน้าสิบเก้าหน้ายี่สิบนะคะลูกค้าสิบแปดอย่างเงี้ยหาไม่ได้นะคะลูกค้าหายากมาก ชุดนี้นะคะ จัดโปรกันไปเลยนะคะ สามหมื่น นะคะ ลูกค้า อ้าว จัดได้จัดเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้านะ อ่า โทรหานิชาได้ที่เบอร์ อ่า ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แอดไลน์เบอร์นี้มาได้นะคะ ลูกค้านะคะ แอดไลน์มาหานิชาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลูกค้า